สวัสดีค่ะน้องๆ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่โควิดกำลังระบาด ทางโรงเรียนของน้องเตอร์ก็ยังปิดเทอมอยู่ยังไม่มีการเรียนการสอน ครูของน้องเตอร์เนี่ยก็เลยให้น้องเตอร์ทำการบ้านเป็นคำสั่งออนไลน์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูของน้องเตอร์จะให้น้องเตอร์ทำการบ้านอะไรบ้าง ไปดูกันเลย การบ้านข้อที่1ให้นักเรียนร้องเพลงมกรากุมภามีนาส่งคุณครู
มกรากุมภามีนา มีนาเมษา
อุ้ยเร็วร้องดีๆเร็วไม่ต้องโชว์ฟันผุ เร็วร้องเพลงให้คุณครูดู
มกรากุมภา ไม่ต้องสอนด้วยสิ
อังก็ร้องเอง
มกรากุมภากุมภามีนาเมษา เมษาพฤษภา อะไรนะ
มิถุนากรกฎา ต่อไปการบ้านข้อที่2 I am sorry ขอโทษภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงรู้เปล่า
ยังไม่รู้เพราะว่าแม่เบียร์ยังไม่สอน
ยังไม่รู้ พูดตามแม่เบียร์
โอเค
I
I
am
am
sorry.
sorry.
I am sorry.
I am sorry.
Good.